ขอต้อนรับเข้าสู่สถาบันปั้นนักไลฟ์นะครับ เค โอ แอล Academy by Getfin ครับ
Getfin สร้างเส้นทางมาวินให้ทุกคนมีแต่ได้
ใน อี พี นี้นะครับผมจะสอนนะครับก้าวแรกสู่การเป็นนักไลฟ์ครับถ้าคุณนะครับจะก้าวเป็นนักไลฟ์คุณต้องมีสิ่งนี้คุณต้องมี Channel แฟนเพจ Facebook เป็นของตัวเองครับอ่าแฟนเพจดีกว่ายังไงปกติ Facebook ส่วนตัวเนี่ยจะมีเพื่อนได้นะครับเต็มมากสุดเลยก็คือแค่ ห้าพัน คนเท่านั้นแต่ถ้าคุณสร้างแฟนเพจ Facebook ของตัวเองคุณสามารถมีเพื่อนที่ชอบเหมือนกันคิดเหมือนกันหรือคนที่จะมาเป็นลูกค้าคุณได้มากกว่า ห้าพัน คนเอาง่ายๆครับมีได้ unlimit เลยดีกว่าเห็นเห็น ข้อสอง Facebook Fanpage เกิดขึ้นมานะครับเพื่อขายโดยเฉพาะ Facebook Fanpage สามารถ boost โฆษณาได้ boost โฆษณาคือการเอาเงินนะครับใส่เข้าไปแล้วทำให้โพสต์โพสต์นั้นไลฟ์สดไลฟ์นั้นนะครับมีคนดูเยอะๆๆตามจำนวนเงินที่เราใส่เงินเข้าไปนั่นเองนะครับผมยกตัวอย่างแล้วกันสมมุติผมถ่ายภาพนิ่งมานะครับแล้วผมโพสต์ลงไปนะครับผมมีเพื่อนร้อยคนคนปกตินะครับที่เป็นเพื่อนผมอาจจะเห็นโพสต์นั้นนะครับ สามถึงห้า คนเท่านั้นเองแต่ถ้าเรา boost โฆษณาเจ้าภาพนิ่งภาพนี้ผมสมมติผมใส่เงินเข้าไปปุ้งนะครับสิบบาทโอเคคนเห็นหนึ่งร้อยคนจะมีคนเข้ามากดไลค์โอกาสในการขายก็มากกว่าเดิมถูกไหมดังนั้นนะครับถ้าคุณจะขายให้ดีขายให้ได้บน Facebook Fanpage แล้วก็ต้องยิงโฆษณาประกอบไปด้วยครับในการยิง ad Facebook เนี่ยนะครับในการ boost โฆษณาเนี่ยนะเราสามารถเลือกกลุ่มเป้าหมายของเราได้เช่นสมมุตินะฮะผมจะขายเฉพาะคนในกรุงเทพผมก็เลือก location เนี่ยครับจิ้มปักหมุดแค่กรุงเทพนะครับสุวรรณภูมิเยาวราชอะไรแถวนี้เท่านั้นสามารถกำหนดกลุ่มเป้าหมายช่วงอายุนะครับภูมิภาคความสนใจเราสามารถเอาเงินนะครับใส่เข้าไปแล้วก็เลือกกลุ่มเป้าหมายแล้วยิงไปหาพวกเขาเอาง่ายๆนะครับตอนนี้ยิง ad Facebook เนี่ยง่ายกว่าเดิมเยอะแล้วขอให้มีรู้จักการใช้เครื่องมือเท่านั้นเองนะครับนี่คือข้อดีของ Facebook Fanpage ครับ นอกจากนี้นะครับไอ้ Facebook Fanpage เนี่ยนะครับมันสามารถ Live สดขายแล้วก็สามารถไปผูกกับแอปพลิเคชันบางอย่างนะครับในการเรียกว่าเลือกสินค้ามาขายนะครับจะเลือกสินค้ามากี่ชิ้นก็ได้นะครับแล้วก็มาไลฟ์สดขายได้ด้วยอย่างยกตัวอย่างนะครับเว็บไซต์ Getfin เนี่ยนะครับเราสามารถผูกติดกับ Facebook นะครับเอาง่ายๆเลยเราสามารถไปเลือกนะครับสินค้าจากใน Getfin สมมุติว่าผมอยากจะขายเกี่ยวกับอาอาหารเสริมนะครับผมก็ไปติ๊กมาเลยว่าผมจะเลือกอาหารเสริมยี่ห้อไหนมาขายบ้างติ๊ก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 นะครับแล้วสุดท้ายเวลาผมไลฟ์สดผมก็ไลฟ์สดไปเลยแล้วก็ผมบอกลูกค้าว่าถ้าสนใจสิ่งนี้นะครับผมรีวิวให้เห็นแล้วว่าประโยชน์ยังไงปั๊บถ้าลูกค้าอยากได้นี่เลยพิมพ์รหัสนี้มาเลยตึ้งนะครับเวลาลูกค้าพิมพ์รหัสเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับระบบเนี่ยครับก็จะดูดลูกค้าเข้าไปนะครับไปคุยกันนะครับในอีกช่องทางหนึ่งนะครับแล้วก็สามารถโอนนะครับชำระจ่ายค่าสินค้าเนี่ยผ่านเว็บไซต์ได้เลยนะครับนี่คือความเจ๋งที่เกิดขึ้นนะครับในฟีเจอร์ Facebook ที่ร่วมกับ Getfin ดังนั้นนะครับนี่คือโอกาสที่เราสามารถขายของผ่านออนไลน์ได้ง่ายกว่าเดิมและนี่คือเหตุผลที่คุณต้องมี Facebook Fanpage ของตัวเองครับ สามสิ่งนี้เป็นวัตถุดิบในการสร้าง Facebook Fanpage ครับ อันแรกเลย คุณจะต้องมีชื่อช่องของคุณก่อนอ่าซึ่งก่อนหน้านี้ผมให้คุณเนี่ยไปคิดเป็นการบ้านมาแล้วว่าคุณอยากมีชื่อช่องเป็นอะไรนะครับ ตอนนี้นะครับสมมุติว่าคุณมีชื่อช่องแล้วนะครับหนึ่งอันที่สองที่คุณต้องมีก็คือ คุณจะต้องมีรูปโปรไฟล์ครับอ่าเอาง่ายๆนะครับมันเป็นรูป status เป็นรูปที่เราเนี่ยอยากจะ present นะครับแนะนำเลยนะครับรูปที่เอามาเป็นโปรไฟล์เนี่ยแนะนำนะครับควรจะเป็นรูปตัวของเราอ่ะเดี๋ยวมีสอนให้ใน อี พี ถัดไปนะครับโอเคอันที่สามเลยที่ต้องมีก็คือนี่ฮะ รูปปก cover fanpage ครับ รูปปก cover fanpage เนี่ยนะครับเอาง่ายๆนะครับมันทำหน้าที่เหมือนป้ายร้านอ่า cover ก็คือแปลตรงตัวก็คือปกอ่าหนังสือยังมีปกเลยแฟนเพจก็มีปกเหมือนกันนะครับเราเรียกว่าปกแฟนเพจ Facebook นั่นเองนะครับอ่ะปกเนี่ยนะครับมันจะมีลักษณะเป็นแนวนอนนี่ยาวๆนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาสอนการทำนะครับไอ้รูปปก cover เนี่ยนะครับใน อี พี ต่อไปนะครับ ใครยังไม่มีนะครับเดี๋ยวเราทำทั้งรูปโปรไฟล์แล้วก็รูปปก cover ไปด้วยกันถ้าพร้อมแล้วไปเปิดแฟนเพจ Facebook กัน
Getfin สร้างเส้นทางมาวินให้ทุกคนมีแต่ได้